สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านสร้างฝันนะครับ แบบบ้านสร้างฝันนะครับ เหลือเก็บรายละเอียดนะครับ ผมก็จะเสร็จแล้วนะครับ ผมเนาะแบบบ้านสร้างฝันนะ ตอนนี้ช่างกำลังต่อไฟเข้า ในตัวบ้านนะครับ เพื่อที่จะ ได้ทดลองไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีงานเก็บรายละเอียดนะครับ ทาสีเก็บรายละเอียด แล้วก็ทำปีคสลนะครับ ผมเนาะอันนี้นะอ่ะ ภายในตัวบ้านเทคอนกรีตรอบบ้านเสร็จแล้วปูกระเบื้องนะครับ น้ำไฟประปาไหลแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมพาเข้าไปรับชมนะครับอันนี้คือ อันนี้เป็นบ้านสร้างฝันเนาะก็คือการตกแต่งนะครับ ตกแต่งลายอ่า อันนี้เป็นไม้ฝาเชื้อรานะครับ ได้ตีทับเกล็ดแล้วเรียบร้อยนะครับ พาดูภายนอกนิดนึงเนาะเนาะอันนี้เป็นไม้ตกแต่งนะครับ กระจกอลูมิเนียมบานใหญ่ นะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ แล้วก็เป็นหน้าต่างของห้องครัวนะครับ นี่มีมุ้งลวดนะครับ คือติดตั้งมุ้งลวดนะครับอ๋อ นี่เป็นระเบียงนะครับ เป็นระเบียงแล้วก็เป็น มานั่งนะครับ ไม้สำเร็จรูปนะครับผมเนาะนี่นะบันไดสามขั้นนะครับ ใส่ อันนี้เป็นจมูกบันไดอลูมิเนียมเรียบร้อยนะครับผมอ๋ออันนี้ช่างก็ พี่ๆช่างเนาะกำลังต่อไฟกันอยู่นะครับผมอ่า นี่นะฮะนี่ก็เป็นมานั่งแต่งเติมสีบ้างนะครับ นี่เป็นประตูบานใหญ่ด้านหน้าบ้านนะครับ ที่เข้าได้บ้านเนาะนะครับผมเนาะอันนี้มีมุ้งลวดให้นะครับ นี่ผมเปิดให้ดูเนาะอ่าเป็นมุ้งลวดนะครับอ่าอย่างนี้ นะครับอ่า ประตูด้านหน้าบ้านนะครับ เลื่อนไหลสะดวกนะครับ ตรงนี้อ่ะเข้ามานะครับจะเจอห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ ผมตรงนี้เลยนะครับบ้านสร้างฝันนะอ่าหน้าต่างบานใหญ่นะครับ จากซ้ายถึงขวาเลยนะครับ ผมอันนี้หน้าต่างข้างหน้าก็เป็นหน้าต่างบานใหญ่นะครับ มีสวิตช์นะครับ มี ดาวไลท์อะไรต่างๆ เรียบร้อยนะครับปลั๊กทีวีสายสัญญาณโอเคหมดทุกอย่างนะครับ มีให้เนาะประตูทางเข้าห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองนะครับเนาะนี่ตู้คอน sumer นะครับ ตู้คอน sumer เป็นของ Square D นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อจากประเทศเยอรมันนะครับ ผมเราใช้เกรดของเยอรมันนะปลั๊กไฟเป็นของ Panasonic นะครับผมเนาะอันนี้สเปคของตัวบ้านจะขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับ ว่าเลือกใช้สเปคไหนนะครับ ถ้าใช้ของดีราคาบ้านก็จะแพงขึ้นนะครับผมเนาะนี่คืองานติดตั้งของประตูนะครับเนาะประตูทางเข้านะครับผมอันนี้อันนี้จะมีการติดตั้ง ผ้าม่านด้วยนะครับนี่ครับนี่คือหน้าต่างห้องนอนหนึ่งนะครับจะมีสองด้าน นะครับสองบานด้วยนะครับ ด้านที่หนึ่งด้านที่สองนะครับอ่ มีปลั๊กไฟสวิตช์ไฟนะครับนี่นะอันนี้ผมยังเปิดไฟให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าพี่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 ช่างเรากำลัง ต่อไฟอยู่นะครับต่อไฟเมนเข้ามาในตัวบ้านนะครับผมอันนี้เป็นการลองระบบไฟแล้วครั้งหนึ่งนะครับลองแล้วเรียบร้อย นะครับผมตรงนี้นะอ่า นะครับผมอ่า ตรงนี้นะฮะอ่ะ ต่อไปนะครับเนี่ยมาดูห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองเป็นห้องนอนขนาดกว้างแล้วก็ใหญ่มากนะครับผมตรงนี้จะมีหน้าต่างสามด้านสามบานเฮ้ยไม่ใช่สองด้านสามบานนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับตรงนี้เนาะมีปลั๊กมีสวิตช์ครบนะครับอันนี้เป็นตู้นะครับอันนี้ของ หิ้งพระนะครับเราก็จะวางไว้ตรงนี้ นะครับผมอ๋ออ่าเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับตรงนี้นะ อ่า มาดูที่ห้องครัวนะครับส่วนของห้องครัวนะครับที่เก็บของแล้วก็ห้องน้ำนะครับอันนี้ผมยังเปิดไฟให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าจริงๆอยากเปิดไฟเพราะว่าไฟนี้กำลังต่ออยู่นะครับผมเนาะอ่าอันนี้นะครับอ่า ก็จะมีการติดตั้งบัวพื้นนะครับอะไรต่างๆเรียบร้อยอันนี้เป็นซิงค์ครัวนะยังไม่เก็บรายละเอียดนะนะครับผมเพราะว่ายังไม่ทำได้ทำความสะอาดเลยอันนี้เป็นประตูทางลงหลังบ้านนะครับมีทุ่งนาเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะอ่า นะฮะอ่าสำหรับห้องน้ำก็เหมือนกันนะครับห้องน้ำใหญ่โอโถงนะครับ นะครับผมตรงนี้นะ ใหญ่มากเรียบร้อยนะครับตรงนี้อ่า เนาะ นี่นะครับผม ชี ปลั๊กสวิตช์อะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ เนาะอืม นะนี่คือเป็นแบบบ้านสร้างฝันเนาะนะครับเดี๋ยวพี่ๆช่างกำลังทำ ทำงานอยู่นะครับเนาะตรงนี้ ก็ ขอบคุณสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ติดตามเรามานะครับนี่คือ ภายนอกแล้วก็ภายในเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า อะไรเป็นอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับเนาะมาดูภายนอกเนาะ ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับนี่นะฮะอ่าภายนอกสัดส่วนและรูปร่างหน้าตาคือสวยงามมากนะครับสวยจริงๆนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้พบกันในคลิปที่ผมมาแรงบันดาลใจแล้วก็ มีความสุขที่อยากจะดูในการก่อสร้างบ้านนะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ